สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo วันนี้จะมีสูตรที่จะทำตามคลิปนะครับ ถ้าไฟหน้าเหลืองครับ อันนี้ดูนะครับเหลือง สองข้างเลยนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าเหลืองขุ่นละ เราจะลองใช้ กย ซอฟเซลนะครับ ฉีดพ่นดู ตามคลิปนะครับว่าจะใสหรือเปล่านะครับ ดูจากตรงนี้ได้นะครับดำขุ่นมัวเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันเลย
เคล็ดลับดีๆนะครับ ตามคลิปเดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะครับ ว่าใช้ได้ไหม นี่เลย ซอฟเซลหรือกย สิบห้า จะลองไปพ่นดูนะครับ เดี๋ยวเราไปที่รถกันเลย คลิปบอกให้พ่นไปนะครับ พ่นเลยนี่ไม่มีอะไรจะเสียนะครับ พ่นสองข้างนะครับ เหมือนกันยุงไปในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ทิ้งไว้สักครู่ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ แล้วก็ทำการขัดไปแล้วนะครับ สีก็ดูนะครับ ผมก็ว่าดีกว่าเดิมนะครับ แต่อาจจะทำผิดสูตรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่อันที่แบบ ง่ายๆนะครับ ไวๆ เห็นได้ชัดอยู่นะครับ ว่าใสขึ้นเยอะเลยนะครับ ต้องไปดูเปรียบเทียบกับ อันเก่าก่อนนะครับ แต่ผมก็ว่ามันก็ใสขึ้นนะครับ ใช้ได้ จะลองวีโก้ตัวเก่าเนี่ยนะครับ อันนี้ขุ่นมากเลยนะครับ จะทดลองนี่แบบขุ่นตับเลยนะครับ จะลองใช้ดู ว่ามันจะลดลงดีไหมนะครับ ทดสอบอีกคันหนึ่ง พร้อม สรุปก็โอเคขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ จากรถสิบกว่าปีนะครับ แบบไม่ล้าง ก็ใหม่ขึ้นนะครับสำหรับโคมไฟ กย สิบห้า ซับเซล ฝาก เอฟ ซี นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง Tampaidoo คนรักช้าง มีอะไรสำคัญสำคัญหรือมีประโยชน์กับ เอฟ ซี ทางช่องเราจะมานำเสนอให้ชมกันนะครับ ฝากติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ ช้างเป็นหลักแน่นอน สวัสดีครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ